โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกคือภาวะสมองขาดเลือดที่เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบอุดตัน มีเลือดออกในสมอง หรืออาการเส้นเลือดในสมองตีบทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ทำให้เซลล์สมองขาดออกซิเจน การรักษาอย่างรีบด่วนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะช่วยลดอาการรุนแรงจากภาวะสมองตายได้ อาการของสโตรกคือพูดไม่ชัด ผู้ป่วยจะรู้สึกสับสนมึนงง อาการอ่อนแรงชาบริเวณใบหน้า แขน ขา โดยส่วนใหญ่แล้วอาการจะเกิดกับร่างกายแค่ด้านเดียว ร่วมกับอาการปากเบี้ยว พูดไม่ชัดหรือพูดไม่ได้ ปัญหาด้านการมองเห็น ผู้ป่วยจะเกิดอาการตามัวแบบเฉียบพลัน หรือเห็นภาพซ้อน ปวดหัว เวียนหัว อาการรุนแรงแบบเฉียบพลัน มักจะพบร่วมกับอาการอื่นๆ เช่น ปัญหาด้านการเดินเซ การทรงตัวผิดปกติหรือซึมลง สาเหตุการเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบ อุดตันหรือแตก พบได้บ่อยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเส้นเลือดสูง และภาวะสมองขาดเลือดชั่วขณะ การรักษาด้วยการฝังเข็มในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง จะให้ผลการรักษาดีในช่วงระยะกึ่งเฉียบพลัน และระยะเรื้อรัง เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวสมองอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ฟื้นตัวได้ดีที่สุด